ทุกชีวิตล้วนแล้วต้องมีความดิ้นรนและก็ไม่พ้นความอดทนที่จะต้องใช้ต่อไป การที่จะเพิ่มความอดทนให้กับใจของเรานั้นมันก็มีหลายอย่าง เช่น เราอดทนเพื่อพ่อแม่ เราอดทนเพื่อลูก นะ อย่างบางคน สามี เหลวไหลนอกลู่นอกทาง แต่คนเป็นภรรยาก็ต้องอดทนเพื่อลูก เพื่อให้ครอบครัวยังดำรงอยู่เพื่อให้ครอบครัวยังดูเหมือนมีความสุข บางคนก็อดทนเช่นนั้น มันก็แล้วแต่วิถีของชีวิตที่คนจะเลือก แต่เราอดทนไปแล้วเนี่ยอดทนเพื่ออะไร เราต้องมีเป้าหมายเท่านั้นเอง อดทนถึงที่มันได้ดีทุกคนนั่นแหละ แต่เราจะเพิ่มพลังความอดทน เราก็มองได้ว่าเราอดทนเพื่ออะไร เรามองในอนาคต เรามองในจุดหมาย เรารักษาจุดหมาย เรารักษาเส้นทางที่เรากำลังดำเนินไปแต่ที่สำคัญเราอย่าลืมรักษาใจ ถ้าอดทนแล้ว ในสิ่งที่อดทนนั้น มันทำให้ใจนั้น มันกำลังพัง มันกำลังเสียใจ มันกำลังอ่อนไหว ดังนั้นแล้ว มันจำเป็นจะต้องเพิ่มความอดทนอีกแบบ นั่นคืออดทนด้วยการฝึกสมาธิ นั่นคือการทำสมาธิจะเพิ่มความอดทน เพิ่มความอดทนและเพิ่มกำลังใจให้กับจิตใจของเรา และการเดินจงกรมก็ดีทำให้เราเกิดสติที่ตั้งมั่น เกิดสมาธิที่มั่นคงในใจ มีจิตที่ตั้งมั่นด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งสติทั้งสมาธิส่งเสริมจิตใจให้มั่นคง ให้มีความอดทนที่ดีงามให้กับชีวิตจิตใจของเรา แน่นอนเราต้องการรักษาภาพรวม รักษาทุกอย่างให้มันดูปกติสุขเราจึงจำเป็นต้องเสียสละในความอดทนนั้น แต่ว่า แน่นอนว่าเราก็ต้องมองว่าจุดหมายปลายทางว่าอดทนเพื่อใคร และอดทนไปก็ต้องใช้ปัญญาด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่อดทนตะพึด แล้วก็สุดท้ายจิตใจก็ย่ำแย่ สุดท้ายชีวิตก็ย่ำแย่ สุขภาพก็ย่ำแย่ ย่ำแย่ไปหมด เพราะมันขาดปัญญาแต่ถ้ามันมีปัญญามันจะรู้จักว่าจะเลือกอดทนแบบไหน อดทนกับที่ใด แล้วจำเป็นต้องอดทนไหม หรือเปลี่ยนบรรยากาศบ้างในชีวิต แหมมันจะจดจ่ออยู่กับที่ที่เดียว ที่จะทำให้ชีวิตมันมันเศร้าสร้อยหงอยเหงา หรือมันจะเปลี่ยนบรรยากาศไปให้ชีวิตได้ผ่อนคลาย มีความสุขเราก็เลือกได้เช่นเดียวกัน แต่พื้นฐานแล้วต้องยืนพื้นความอดทนด้วยการสร้างกำลังใจจากการทำสมาธิเพราะสมาธิผลิตทั้งกำลังใจ ผลิตทั้งสติ ผลิตทั้งปัญญา ผลิตทั้งความอดทนให้กับใจของเรา เราก็ไปต่อได้แหละ ไปตามวิถีของเรา ด้วยสติปัญญาของเราที่เราฝึกใจไว้ดีแล้ว สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร